สิ้นปีครับเจอแน่นอนครับกิโลหนึ่งมอเตอร์โชว์นะครับผมจัดโดยผมที่แจมลิมิตนะครับ
ไอ้เหี้ยงานอะไรวะ
เอ่อให้คนในซ่องมาเต้นให้ดูให้หมดทุกคนเลยนะครับ
เฮ้ยก็
บ้า ไม่ได้เต้นโชว์
ทำอะไรครับพี่
วิ่งวิ่งเปรี้ยว เออแปลกเว้ย ไม่มีใครมาไล่วะ สามเพลงนะครับ เดี๋ยวมานวดเพลง